ใส่กระเทียมนิดหน่อยสองงิมพอไหม
ให้น้องน้ำแกงปลากระป๋องให้กินพี่น้องลองเบิ่งนำกัน
ครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรก
เราก็บ่เคยกินจักเทื่อดอก เราเคยกินแต่ไข่ปลาถอกใส่ถ้วยเป็นโตโลด
อืม จะเป็นอะไรเนาะ พริกแกง ถ้าว่ามีพริกแกงเขาก็ตำเอา อืม
พดละใส่ตัวใดก่อน
ตะไคร้ ก็ มีดเลย มีดเพิ่นไม่แล้วบ่ฮู้ว่าสิถือหรือสิผิด ก็จะมาแกงปลากระป๋องกิน ใส่หอมแดง แล้วก็ กระเทียมชูรสนิดหน่อย พอบ่ พอละ
บ่พอก็ลักปรุงใหม่พี่น้องเดี๋ยวพี่น้องสิว่าใส่หลาย หม้อกำลังเดือดได้ที่ ใส่ส้มอยู่
หาสิบ่ ที่น้องใส่สูงอยู่บ่ ใส่ก็ได้เดี๋ยวชิมเบิ่ง ตำแล้วก็ หัวชิงไทยใส่ก่อน ใส่ตะไคร้ใส่ พอแล้ว เปิดปลากระป๋องให้
นี่คือวุ้นเส้นที่เราจะใส่ลงไปพี่น้อง
เบ็ดอะไรเนาะบาดนี้งงเลยพอแกงครั้งแรก ต้องตำปลากระป๋องอยู่บ่บ่นะเอามา เรามาใส่เครื่องปรุงกันดีกว่า
อื้อหือ
แกงวุ้นเส้น พอเขาตำขลุกๆแล้วแล้วก็ เราก็ใส่ใส่หม้อ และอันนี้ก็บ่ฮู้คือกันใส่ไปเลยบ่
อืม
ปลากระ ก็ ใส่ปลาร้า เขาแนะนำให้ใส่ปลาร้า ถ้าคนไม่ชอบก็ใส่น้ำปลาเขาบอกมาอย่างนั้น <laughs> สบายดียามมื้อแลงพี่น้องเห็ดแกงปลากระป๋องครั้งแรกสิเป็นอะไรเนาะเดี๋ยวค่อยชิมทีหลัง ขาดยังค่อยว่ากันใหม่ ผักคะน้า ก็เราใส่นิดหน่อย ก็ใส่สมอยู่วะเนาะ เบิ่งสูตรกันได้จักหน่อย ถ้าบ่พอเราก็จะมาเฮ็ด
ซอยอีสานใส่อีกพี่น้อง
ซอยหอมใส่อีก หอมแดงถ้าหมักเยอะๆก็ใส่เยอะๆไปเลย แล้วแต่ผู้หมัก
แกงมั่วพี่น้อง จะเขาแกงยังไงกันดอกเราก็บ่เคยจักเทื่อ
<laughs> เราก็บ่เคยคือกัน ไม่เคยลองเพิ่งจะเอามาลอง ใส่หอมนี่นำ ต้นหอมผักชีไปด้วย แซ่บบ่แซ่บก็หูกันนำมื้อนี้ สิกินเทื่อเดียวแล้วเลยหรือว่า มีมื้อหน้านำ ทางทีนะ ปรุงก่อนก็ได้
เรียบร้อยพี่น้อง ปลากระป๋องลอยน้ำ
ว่าซื้อมาน้ำทะเลดี
นี่ อันนี้
หืม
แกงปลากระป๋อง
นี่ที่มันมีหมองหนังบ่
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยมาเด้อกินปลากระป๋องลอยน้ำ
สบายดีพี่น้องกินข้าวเด้อพี่น้อง
กระป๋องลอยน้ำพี่น้องมาเด้อ
แรงเด้อ สามคน
สบายดีพี่น้อง
สามคนคือเก่า
สบายดีพี่น้อง ปลากระป๋องลอยน้ำนะจ๊ะวันนี้
เบิ่งซีมปลากระป๋องก่อน
จ้ำกับข้าวเหนียวเบิ่ง
ซีมก่อนเบิกมันสิรสเจ้ารสชาติ
บ่งขบหรือบ่วง
อืม สามคน น่ะบ่แม่นบ่พ่อซ้ำบ่อันนั้นมือลิงตัวน่ะ ให้เด้อพวกนะ
พอกินอยู่
มันจะแกงเสือบ่เสือ
แกงทะเลพี่น้องเลย จะหนาไม่อยู่แล้ว
ขนาดจังหน่อยบ่
อืม มันก็ข้าวเหนียวไปนั่น มันยังว่าไม่ข้าวเย็นอยู่มันเหนียวไปเลย
มันจะจอมันช่อยอยู่บ่
เลิกละ
มันที่เขาเลิกแล้วบ่
แม่เปิดอยู่เที่ยงกันยังได้มันมาแต่น้อง
อืม
น้องเขานะ
มาแต่น้องสาวเขานี่ ได้บ่ขึ้นอยู่
อืม
พ่อจะขัวเขาอ่ะพ่อ น่ะเปิดจวนหน้ามันจะจะคือบ่เปิดเบิ่ง แล้ว
อืมมันกลับไปของเขาเบอร์
เปิดเปิดมือใด บาย
อืม
นี่สิไปของเขาฮะ
ของเบอร์อ่ะ
หน่อยบ่
อันบ่ร้ายคือทางพุ่น เอา อาหารเนี่ย
อืมแกงเยอะก่อน เปิดกันก่อน ทำไมแขนแห้ง จนจะดืดบ่ได้แขนแห้ง
นี่นะ เป็นปลากระป๋องแล้วนะ
ยังไม่กับอะไร
จนจะมักบ่ บ่เบิดร้อยข้าวปุ้นบ่ ข้าวปุ้นมาร้อยอยู่
เออเสียไปกินอยู่
ลองทานไปกันกิน
อดไหวบ่
น้องเอ้ยมันเสร็จยาวก็ดอกต้องให้จังสิเลย
มันดีสิ
จะบ่มีมือลิง
มันดีสิ มันยิงมาตั้งอีกใครจะตั้ง
แจ่มมันก็แซ่บแล้ว
อ่าบ่หน่อย
อืม
น้องเป็นไทยคน ไม่หาเนาะ
ยังโดดปลากระป๋องเดี๋ยวครับ
ก็ได้ตั้งเอาเลย อันนี้นะ สี่
อืม
ไปที่หามัน
อืม
ก็บ่ได้คุมผัก ที่คือว่าคุมแห้ง
เอาน้ำมันดูด้วย
มันก็จะมาเช้าผม จมเดือนหนึ่งแล้วเนาะปลูกมัน เดือนหนึ่งเดือนปลายแล้วบ่ มาปลูกแต่เดือนหนึ่ง
ผัดกระปุนหอยแครงเลยเหรอ
ผักสลัดเนี่ย
อืม
งั้นก็นั่ง
ก็อีก
ต้องอยากนักรัก อยากอ่าน
หยุด
เอามา เปิดแห้ง ถือเป็นหม้อ
เราสิแห
แกงกินแห้งบ่ กองเคยปลากระป๋อง
หกเจ็ดพัน
อืมแพงไปเลย แพ็คหนึ่งมันเท่าไรแบบ
ขายอะไรล่ะ
เจ็ดพัน
ขายแพงแค่
ปีนั้นพักดำนาซื้อมาปลากระป๋องมากิน
มากินไหมพี่น้อง มาได้พี่น้องกินข้าวนำกัน
มันจะเผ็ดๆเนี่ยมันเลยจะสมัครเนาะเนี่ยกว่าตายคือว่า
ขึ้นหูจุดจวดจังวะนี่
นี่ มันจะจวดเนาะคืออยากสมัคร เป็นอะไรวะมันเผ็ดแห้งบ่
ทำบุกินตอนลูกพี่บ่ฮู้
บาดคอจะจัด
คุณหูตรวจมา
อืม สดกระคักบ่ได้พี่น้อย
มันอยากสมัครเนาะ มันเป็นเผ็ดของมันเป็นไง มันก็แซ่บอยู่ดอกมันก็ได้
อืมเดี๋ยวนะ
มันหักจะ กัดอัน มันเผ็ดโพดของด้วย อ้าวมันดู
เอาไปไหนมึงลิง
ว่าเรามันลิงกัน
เราจนประชดน้ำเลย
เอาแต่ตอนเลย
บาดคอฮะ
กินแล้วมันจะสมัครเนาะ
มันเป็นน้ำเอง
พริก
อยากกินก็สอนมัน
เอามัน ตายไปข้างหนึ่งเลย
ผักสลัดต้มเขากินบ่ บ่ได้ชื่อเนาะกินเพิ่มกันเลย เก็บกันอยู่กับมือ
โอ้มันก็ส่งของมือ
ไวเนาะ ไวไว ตรงนั้นเมื่อทางนั้นเลยเหรอ
นี่ออกทางน่ะ ยังถือเกิบบ่เสมอ
มาได้ซื้อขนม
หืม
ก็มาได้ซื้อขนมว่ะ
ต้องพันสีน้ำจึงน้ำเลย
เออ ไปเบิ่งเขาเตะต่อไปเบิ่งมาเธอก็ไปบัดจะไปใส่เขามาแล้ว
คือจะไปมันไปลูก
อืม
อืม
เพราะมันไม่เท่าอ่ะ มึงอยากขนมก็ไปซื้อกันจี้ว่ะซื้อมาม่าป้ามาต้ม มาม่ามาต้มจี้ว่ะ
จากไหนเนี่ย
เราก็อีเนยเห็นไหม เราก็อยากซื้อก็ไปซื้อว่ะ
ถ่ายจากไหนยัง
ซื้อมาม่าก็ซื้อที่มาต้มมาก็ต้ม แต่มันซื้อยังบ่อยาก มันก็เมื่อ สวัสดีพี่น้อง
อือไวค่ะ
อิ่มแล้ว
อืมพี่น้องน้ำทะเลหนึ่งมีปลาสามตัว นี่ไง
เรียนมันเลิกถึง เรียนมันกว้าง
ก็เลยชดเนาะ
เดี๋ยวมันก็อืดมันก็บ่มีน้ำแล้ว
เห็นนี่เห็นมันอืดอยู่แล้วเนาะ เกลือมา ไปซะก่อน
เนาะไปแสบ ต้องลองนะพี่น้อง
ใส่น้ำลายด้วยพี่น้อง
ไม่ใช่น้ำลายข้าวเลย แบบพี่น้องอย่าคอมเมนต์หายเลยเพราะว่าเป็นครั้งแรกของเรา
บ่เคยกิน
อืม
แต่หน้าปูจุพอได้ชุด เจอไหม
ไปทำข้างหน้าพี่น้อง
แซ่บอยู่ได้อพี่น้อง
แซ่บอยู่ผักเผ็ดเนี่ยเนาะ กินเผ็ด มันจะสมัคร มันจะแสบเลยชุดเข้าไป
แซ่บพอสมอง
อืม มันแค่พริกผุ่นน้ำบอกพริกป่นน้ำบอก ที่มีแต่พริกดำตำ
ไปต้องไปยิบจุ๊บ
อ้าวโอ้ยปวดแขนปวดขา
ข้าวออนเนี่ย อืมแบบนี้
ดูดแห้งไว้แล้วเอาสิดีเข้าตา ไอ้พวกขา
มันนะแกะโต๊ะใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ซื้อเห็ดอะไรเข็มทองมาใส่
ไปให้ตั้งผ่าค่ะกูเนี่ย
อืม แต่ฉันนี่ก็สุดยอดเลยแซ่บเลย แต่ขั้นขุนคนนี้แห้งสีแซ่บเนาะเนี่ย ส่วนพี่น้องหิวเขาวตาม โอ้เราสู้เต็มที่เลยมัน มันบ่มีข้าวเย็นนะมันบ่ติดมือ
ชุดออกหู
ถั่วสดๆจากสวน
ลาเลยพี่น้องเอ้ย กากอะไรก็น้องก็นั่งหาย
มาไปที่กระตอนมันเลย
มันยังแสบอยู่
โอ้แมว
เย็นอยู่เหรอ
ไปบังคอไปรองเท้า อืม
คิดแล้วหาม
โอเคพี่น้องลาแล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม พบกันใหม่คลิปต่อไปพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้องนอนหลับฝันดี